บางทีคุณอาจจะได้ยินหรือเห็นบางคำที่คุณรู้จักอยู่แล้ว แต่ไม่เข้าใจเนื่องจากบริบทของมัน Sometimes you might hear or see a word that you know but might not understand. อาทิตย์นี้ผมอยากจะแบ่งปันกริยาวลีบางคำที่ใช้กันบ่อย และสามารถช่วยให้คุณเข้าใจภาษาพูดของภาษาอังกฤษได้ This week I'm going to share some common phrasal verbs that will help you understand colloquial English. Bring up means to mention หรือพูดเป็นภาษาไทยว่า เอ่ยถึงหรือไม่ก็พูดถึงนั่นเอง Please don't bring that up again. It stresses me out. กรุณาอย่าพูดถึงเรื่องนั้นอีก มันทำให้ฉันเครียดอ่ะ Call off means to cancel ไม่ใช่ cancel นะ แปลว่ายกเลิกนั่นเอง I need to call off this afternoon's meeting because I'm feeling under the weather. ผมต้องขอยกเลิกประชุมตอนบ่ายนี้เพราะว่ารู้สึกป่วย Make up means to invent a story or a lie หรือพูดเป็นไทยว่า กุเรื่องขึ้นมานั่นเอง You don't have to make up stories. I know what really happened. ไม่ต้องกุเรื่องขึ้นมาเพราะว่าฉันรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น Drop by means to visit unexpectedly or casually ก็คือแวะนั่นเอง I'll drop by your place on my way home from work. ฉันจะแวะไปหาคุณที่บ้านหลังจากเลิกงาน Figure out means to solve or understand something ก็คือปะติดปะต่อหรือไม่ก็ทำความเข้าใจนั่นเอง I finally figured out how to solve this problem. ในที่สุดก็สามารถปะติดปะต่อวิธีแก้ไขปัญหานี้ได้ Get over means to recover from sickness or disappointment ก็คือฟื้นจากความป่วยหรือไม่ก็ทำใจกับเรื่องผิดหวังได้แล้ว I got over the flu, but I still can't get over my ex. ฉันสามารถฟื้นไข้ได้แล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถทำใจกับเรื่องแฟนเก่าได้ Run into means to see or meet somebody coincidentally ก็คือเจอโดยบังเอิญนั่นเอง I ran into my ex at the mall yesterday. She had a new boyfriend. ก็คือว่าเมื่อวานเจอแฟนเก่าโดยบังเอิญที่ห้างสรรพสินค้านะครับ เธอมากับแฟนใหม่ด้วย I hope these phrasal verbs will help you understand everyday speech even more than you did before. Don't forget to use them in your everyday life as well. อย่าลืมเอากริยาวลีพวกนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณด้วยนะ พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้า Ask Adam ครู่เดียวครับ
คำถามข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมถามเข้ามาว่า ถ้าหากมีคนมาพูดด้วยค่ะอาจารย์อดัมแล้วก็เราอยากจะบอกกลับไปว่า ฉันรู้สึกเฉยๆกับเรื่องนี้จะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงดีคะ
ถ้าจะบอกอย่างนี้นะครับ ใช้คำว่า indifferent ก็ได้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าแตกต่างนะครับ เพราะว่ามันก็สะกดคล้ายกันแค่เติม in เข้าไปนะครับ แต่ว่าแปลว่าเฉยๆนั่นแหละนะครับ หรือว่าไม่สนใจไม่แยแสไม่ค่อยแคร์นั่นแหละนะครับ คือ indifferent ดังนั้นถ้าจะบอกว่า